สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะมาตำบ่าหนุนเนาะ ตำบ่าหนุนแบบเมืองเมืองของคนเมืองเนาะ ของคนภาคเหนือเจ้า อันดับแรกเราก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เอาหม้อมาตั้งเจ้า ใส่น้ำลงไปเจ้า เราจะต้มขนุนเนาะ น้ำเดือดได้ตี้แล้วเจ้า เราก็จะเอาขนุนมาใส่เลย เราจะผ่าเป็นแว่นแว่นเนาะเจ้า ผ่าเป็นแว่นแว่นเพื่อที่จะให้ขนุนของเราเนี่ยมันสุกง่ายเนาะเจ้า มันจะได้เปื่อยๆเนาะ วัตถุดิบก็จะมีหอมแดง ข่า กระเทียม รากผักชี พริกแห้ง กะปิเจ้า เราก็จะมาจี่พริกเนาะ จี่พริกให้หอมหอมเจ้า พลิกไปพลิกมาสองสามกำก็ได้ละเจ้า มาตำน้ำพริกกันเลย ใส่กระเทียมเจ้า ตามด้วยหอมแดงเจ้า ใส่ข่าลงไปเลยเจ้า เราจะขาดบ่ได้เลยเนาะ ข่ามันคู่กับตำบ่าหนุนเนาะเจ้า รากผักชีเจ้า แล้วก็พริกแห้งของเราที่ไปจี่ตะกี้เนาะ กะปิเจ้า ตำเลยเจ้า ตำโขลกโขลกให้ละเอียดเลยเจ้า ตำไปเรื่อยเรื่อยให้ละเอียดเลยเน้อ กลิ่นหอมมากมากเลยเจ้า กลิ่นกะปิ กลิ่นข่า กลิ่นหอมที่เราไปจี่เนาะ ไปผิงฟิงไฟ ไฟตะกี้เนาะ ได้ตี้แล้วเจ้า น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาผ่อบ่าหนุนของเราว่ามันเปื่อยหรือยังเจ้า นี่ทุกคน ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ มันก็เปื่อยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปปอกเปลือก พักไว้ให้เย็นแล้วก็มาปอกเปลือกกันเนาะ เราก็ เราก็จะบ่เอาแกนตังในเนาะเจ้า วัตถุดิบ หมูสามชั้น ใบมะกรูด มะเขือเทศ ผักชีนะเจ้า ผงปรุงรส เราก็จะมาคั่วพริกกันเลยเจ้า เราจะมาผัดเลยเนาะ อันดับแรกเราก็จะ เอ่อ ทอดหมูนิดหน่อยนะเจ้า คั่วหมูให้แฮมแฮมหน่อยเจ้า เอากรอบพอประมาณเนาะ น้ำมันของหมูออกมาเยอะมากเลยเจ้าทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันเนี่ยเจ้า น้ำมันเนี่ยเราจะใช้มาผัดพริกเลยเนาะ ได้ตี้แล้วเจ้าหมูของเรา เราก็มายัดน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำมันของหมูเนี่ยมาผัดเนาะ เพื่อจะได้หอมๆ มาผัดพริกกันเลยเจ้า ใส่พริกของเราลงไปเลยเจ้า ที่เราตำตะกี้เนาะ ผัดผัดให้หอมหอมเลยเจ้า ผัดจนจามเลยเจ้า นี่แอบจามไปหนึ่งครั้งเนาะ <laughs> ใส่บ่าหนุนของเราเลยเจ้า ผัดผัดให้เข้ากันเลยเจ้า กลิ่นหอมมากทุกคน ใส่บะเขือส้มเจ้า เราใช้บะเขือส้มแก่นน้อยเนาะ มะเขือเทศลูกเล็กๆนะจ๊ะ แล้วก็จะใส่หมูของเราลงไปเลย ปรุงเจ้า ใส่ผงปรุงรสเนาะ ตามใจชอบเลยเจ้า ใผชอบใส่นักก็ใส่เยอะเยอะ ชอบนัวชอบหยังเนาะ ผงปรุงรส แล้วก็ผงวิเศษเนาะ ผัดให้เข้ากันเลยเจ้า ให้บะเขือส้มของเรานี่สุกเนาะ บะเขือส้มของเราสุกแล้ว เราก็ใส่ เอ่อ ใบมะกรูดซอย แล้วก็ต้นหอมผักชีเจ้า ใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันเลยเจ้า กลิ่นหอมมากมากเลยเจ้า ยิ่งใส่ใบมะกรูดเยอะก็ยิ่งหอมเลยเจ้า ที่ไหนเคยทานพ้องคอมเมนต์มาบอกน้องตัวนะเจ้า ตำบ่าหนุนเมืองเมืองของคนเหนือเนาะเจ้า เสร็จแล้วเจ้า พร้อมเสิร์ฟเนาะทุกคน ตำบ่าหนุนเมืองเมืองของคนเหนือ แกล้มกับหอมแดงกับผักชีหอมป้อมเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า